เหี้ย ลงมาจากตึกของพวกกู สิ่งที่พวกกู ให้พวกมึงนี้ก็คือเงินที่พวกมึงอยู่เลี้ยงลูกเมียรวมถึงยศถาบรรดาศักดิ์ที่พวกมึงได้ไม่ได้มาจากการที่พวกกู แต่งเลือกตั้งมึงขึ้นมาไอ้พวกควาย
เจ้าข้าเอ้ยผู้พิพากษาอธิบดีศาลลงมาทะเลาะกับประชาชนลงมาล็อกห้องน้ำจะให้แม่ม็อบเข้าเจ้าข้าเอ้ย
พวกสารเลวไอ้เหี้ยแม้แต่ส้วมก็ไม่ขี้ไม่เยี่ยวไอ้บาปหนาขอให้พวกมึงตกนรกหมกไหม ขอให้พวกมึงตกนรกหมกไปแม้แต่ส้วมก็ไม่เข้าไอ้ควายแม้แต่รปภก็ไม่คุยไอ้เหี้ยไอ้เด็กเมื่อวานซืนไอ้เด็กอมมือไอ้เด็กปหนึ่งมึงไม่ควรจะเป็นตุลาการไอ้ส้นตีน
เข็นลำโพงมาใกล้ๆได้ไหมคะพี่จินนี่
อยู่นี่แหละอยู่นั่นแหละ
จะด่ามันสักครึ่งวันวันเนี้ย
เข็นไปทำไมอ่ะ
มึงไม่ควรเป็นตุลาการมึงไม่ควรตัดสินชีวิตใครไอ้สกปรกไอ้สันดานหยาบช้าไอ้ควาย
เจ้าข้าเอ้ย ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ล็อกห้องน้ำ ชั้นหนึ่งเราขึ้นไปชั้นสองขี้แล้วไม่ต้องกดส้วม
เอาอย่างนี้ ในเมื่อมึงไม่ยอมให้พวกราษฎรอย่างกูเข้าห้องส้วมกูก็จะถ่ายแม่มันหน้าประตูบ้านมึงนี่แหละไอ้ไอ้สันดาน ควาย
พี่จินนี่หนูจะทำส้วมตรงนี้แต่ขี้ใส่ถุงนะ เดี๋ยวเช้าก็ไปกองไว้ โอเคไหม
โอเค ทุกอย่างที่พวกเราคิดคือโอเคหมดตอนนี้ เยี่ยวแม่มันอยู่หน้าศาลขี้แม่มันอยู่หน้าศาล
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่เพคะเอาแบบปราศัยแบบวิชาการก่อนค่ะเดี๋ยวเขาหาว่าเรา
เราสันดานไม่ดี
จ้ะอีสัก
ข้าแต่ศาลที่เคารพ
ค่ะ
ข้าแต่ศาลที่เคารพทุกวันนี้ตุลาการนั้นต้องมีทั้งจรรยาบรรณทั้งจริยธรรม
ใส่ ใส่เกิบก่อนไหมคะ
ทั้งศีลธรรม ราษฎรคนใดมาเสือกกับส้นตีนกูก็อย่ามายุ่งกับตีนกูเลยนะ คือตอนนี้ตุลาการมึงควรจะเป็นที่พึ่งของประชาชนตุลาการไม่ควรเป็นขี้ข้าของเผด็จการตุลาการไม่ควรเป็นขี้ข้าของเออเขาเรียกว่าฝ่ายเห็นต่างอีกฝ่ายฝ่ายหนึ่งมึงควรที่จะทำให้หลักกฎหมาย หลักนิติธรรม หลักนิติศาสตร์มันดำเนินไปได้ด้วยสิ่งที่พวกมึงนั้นร่ำเรียนมาแต่ตอนนี้สิ่งที่พวกมึงร่ำเรียนมานั้นไม่สามารถให้ความยุติธรรมประชาชนได้ และประชาชนที่ไหน เขาจะเคารพพวกมึง พวกมึงจะโดนตราหน้าพวกมึงจะโดนเขาสาปแช่งไปยังโคตรของพวกมึงลูกของพวกมึ งชีวิตพวกมึงจะมีแต่ความตกต่ำไอ้สันดานปัญญาอ่อนไอ้ไอ้ไอ้ตุลาการขี้ข้อ พวกมึงในเมื่อพวกมึงอยู่ในตึกที่ใหญ่โตหรูหราแล้ว กูที่เป็นราษฎรต่อไปนี้กูไม่อยากได้ผู้พิพากษาที่มีการ ที่มีการจัดตั้งขึ้นมากูได้ผู้พิพากษาที่มีการเลือกตั้งจากประชาชนไม่งั้นก็ได้ผู้พิพากษาห่วยแตกอย่างพวกมึงอย่างไอ้พวกมึงทั้งหลายที่อยู่ใน ศาลอาญากรุงเทพใต้ตอนนี้
ผู้พิพากษาควรมาจากการเลือกตั้ง
ถูก
ตุลาการไม่ใช่ขี้ข้าเผด็จการ
ถูก
เป็นข้าราชการต้องรับใช้ประชาชน
ถูก
ไม่ใช่ไปรับใช้ไอ้ซามหยี
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไร้ความยุติธรรมเส้นนี้และอย่างนี้มันจะมีความออกชองมาได้ยังไง พวกมึงก็เจอกูคนด่าอย่างนี้แหละไอ้พวกผู้พิพากษาปัญญาอ่อน
น้องๆจอดรถขวางทางเขา
ออกกฎหมายมาเพื่อลิดรอนสิทธิ์ของประชาชนทั้งนั้นไม่มีอะไรที่ทำให้ประชาชนมีความมั่นใจเลยว่าอยู่ในประเทศนี้เมืองนี้มีอิสระเสรีแล้วก็สามารถที่จะทำตามรัฐธรรมนูญได้พวกมึงแปลสะบัดไปหมดเลย
เขาบอกว่าประเทศนี้เป็นอ่ามีสิทธิและเสรีภาพมึงโกหกไอ้สัตว์สิทธิและเสรีภาพอะโดนกักขังโดนลิดรอนตั้งแต่อยู่ในท้องนะ มันมันไม่ใช่ประชาธิปไตยที่พวกมึงกล่าวอ้างมันก็ไม่มี กฎหมายกฎขี่กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นกฎหมายที่ต่ำตมเป็นกฎหมายที่กดขี่ข่มเหงประชาชนเป็นกฎหมายแห่งความยากจนเป็นกฎหมายที่ทำลายประชาชนเป็นกฎหมายที่เป็นภัยความมั่นคงของประชาชน
ทำลายอนาคตเยาวชนของประเทศไทยซึ่งเยาวชนนั้นออกมาต่อสู้เพื่ออนาคตตัวเองไม่รู้ว่าจบการศึกษาไปจะมีงานทำหรือเปล่า สิ่งที่พวกมึงทำอยู่ตอนนี้ มึงไม่เคยนึกถึงเลยว่าประชาชนมันจะรู้สึกแบบไหนมึงกำลังก้าวละเมิดพวกกูแล้วไอ้พวกตุลาการหัวควาย แต่งตัวกันก็หลุยสัตว์มึงมีอะไร ในเมื่อสภาพจิตใจมันยังแรงแข็งยังคับแคบอย่างนี้ อยู่ในศาลคนนั้นก็พี่นอกคนนี้ก็พี่เทาคนนั้นก็กราบไหว้สดุดีแต่พวกกูไม่เห็นพวกมึงในสายตาเลยขี้ คอ
ด่าต่ออย่าหยุด
ด่าให้ได้สิบนาทีเร็วๆ
ตุลาการเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน เราอยากเรียกร้องให้ตุลาการที่คุณมี จรรยาบรรณทั้งหลายจงตัดสินความด้วยความเป็นธรรม ฝากฝ่ายของพวกคุณทำกระทำความผิดมากมายแต่กลับกลายรอดพ้นคดีทุกอย่างคนข่มขืนคนละเมิดทางเพศสิบสี่คดี ไอ้บอสอยู่วิทยาสามารถหนีคดีไปต่างประเทศได้ แต่เด็กๆที่ยากจนที่กำลัง ทำมาหาเด็กกำลังเรียนอยู่กลับกลายเป็นโดนคุมขังต้องหลุดพ้นออกจากสถาบันการศึกษา นี่มันเป็นการตัดสินที่ห่วยแตกที่สุดเท่าที่กูเคยเจอมา คณาจารย์ต่างๆออกมาเรียกร้องให้ตุลาการอยู่ในกฎระเบียบอยู่ในอำนาจของนิติรัฐแต่มึงไม่เคยกระทำการอย่างนั้นเลย แม้แต่อินฟลูเอนเซอร์แม้แต่พวกศิลปินแห่งชาติก็ออกมาเรียกร้องพวกมึงแต่พวกมึงกลับทำตามใจเผด็จการที่บอกให้พวกมึงทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ นี่มันหมายความว่าศักดิ์ศรีของพวกมึงอยู่ตรงไหน กูขอเรียกร้องให้ศักดิ์ศรีของตุลาการกลับคืนมา ไม่งั้นประชาชนอย่างพวกกูก็จะมายืนด่ามึงอย่างนี้ ถ้าเผื่อมึงตัดสินด้วยความยุติธรรมแล้ว พวกกูจะไม่มายืนลอยหน้าลอยตาตรงนี้ เพราะบ้านช่องพวกกูก็มีอยู่ไอ้เหี้ย
ครับ เจนนี่บอกเหนื่อยแล้วนะครับ ครับช่วยกันกดติดตามติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง YouTube นะครับ มานีมาซุนทะลุคุกนะครับชื่อช่องนะครับมานีมาซุนทะลุคุก ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเราจะได้ไลฟ์สด เราจะได้ไลฟ์ลง YouTube โดยปกติตอนนี้ก็เป็น วี โอ ที่อัดแล้วก็ลงไลฟ์ไปก่อนนะครับ
คนเราอ่ะพี่จินนี่ห้ามคน ห้ามคิด ห้ามฟ้าห้ามฝน ห้ามความคิดคน มันยากมากค่ะ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้ว นักบอลพวกท่าน แก่ลงแก่ลงและก็กำลังจะตาย แต่เด็กเยาวชนเขากำลังจะเติบโตและมีอนาคต พวกมึงเสือกจับเขาไปขัง ใบปอกับผักบุ้งไม่ได้ทำอะไรผิด น้องยื่นประกันตัวมาเจ็ดครั้งแล้ว ใบปอกับผักบุ้งแค่ไปสำรวจ ความคิดเห็นของประชาชน สำรวจความคิดเห็นขบวนเสด็จทำให้ใครเดือดร้อนหรือไม่ จริงๆอ่ะมันก็มีคนเดือดร้อนตั้งมากมายแต่สิ่งหนึ่ง ที่มันทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนมันไม่ถูกใจนั่นก็คือใบปอกับผักบุ้งชี้ให้เห็นความชั่วความจังไรของพวกมัน มันก็เลยจับใบปอกับผักบุ้งไปขัง ศาลอาญากรุงเทพใต้แห่งนี้มีนายกงจักร โพพร้อมเฮีย เป็นอธิบดี คดีของน้องเรา น้องยังไม่ได้ทำผิดยังไม่ได้ตัดสิน แต่มันจับเขาไปคุมขัง เพียงเพราะกลัวเขาจะมาประจานความชั่วเลวระยำของพ่อมัน วันนี้ใบปอผักบุ้งหมดอาหารถ้าเด็กสองคนนี้เป็นอะไรไป หรือตายไป พวกมึงมันคือฆาตกร พวกมึงมันคือผู้พิพากษาที่มือเปื้อนเลือด วันนี้ ไม่ใช่ใครไม่รู้ไม่ใช่ว่าใครไม่ตาสว่าง เพียงแต่
ขอ
มันยังไม่มีความกล้ามากพอที่จะบอกว่าพวกมึงชั่ว
ขอจบขอลง
แต่ ทั่วประเทศเขาไม่เอาพวกมึงแล้วดูแค่วันเกิดพ่อมึงสิ
ดำทั้งแผ่นดินพี่น้อง
ครับขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ
ดำทั้งแผ่นดิน
อ่าเป็นเวลาสิบนาทีแล้วสิบเอ็ดนาที
แปลว่าสะท้อนให้เห็นแล้วว่ามันเสื่อมขนาดไหนยิ่งมึงยิ่งใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง
ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ ช่วยกันไปกด ติดตามนะครับ
มึงยิ่งเสื่อม
มานีมาซุนทะลุคุกนะครับช่วยกดติดตามด้วย
ไอ้ตุลาการชั่ว ยิ่งมึงใช้กฎหมาย
ขณะนี้ที่หมู่บ้านอาญาใต้นะครับ
ทำให้เด็กๆต้องติดคุกติดตารางแบบนี้
หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้
มึงยิ่งทุเรศ